ข้อ เก้า รายละเอียดเกี่ยวกับแหล่งภูมิศาสตร์ที่ขอขึ้นทะเบียน ข้อนี้ให้ระบุขอบเขตพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ที่ชัดเจน เป็นพื้นที่ที่ผลิตสินค้าจริง โดยไม่ต้องคำนึงถึงขอบเขตการปกครอง ซึ่งในข้อนี้จำเป็นมากๆนะครับที่ต้องแนบแผนที่แสดงที่ตั้งแหล่งภูมิศาสตร์ให้ชัดเจน โดยมีการแรงเงาหรือตัดเส้นตามขอบเขตพื้นที่ที่ได้กำหนดไว้นะครับ ในกรณีนี้ให้ทำเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมเพิ่มเติมดังแนบ แล้วแนบเป็นภาพของขอบเขตพื้นที่ที่เรากำหนดไว้มาได้เลยนะครับ เพราะกรณีนี้ไม่สามารถแนบรูปภาพใส่แบบฟอร์มสชสิบสองได้นะครับ โดยวิธีการเขียนข้อมูลเขียนดังนี้ครับ ใส่ข้อมูลด้านบนว่า แผนที่แสดงแหล่งภูมิศาสตร์ตามด้วยชื่อสินค้า ขอบเขตพื้นที่การปลูกและผลิตเงาะทองผาภูมิ ครอบคลุมพื้นที่สี่อำเภอของจังหวัดกาญจนบุรี ได้แก่ อำเภอทองผาภูมิ อำเภอไทรโยค อำเภอสังขละบุรี และอำเภอศรีสวัสดิ์ ขอบเขตพื้นที่การปลูกและผลิตข้าวหอมปทุมธานี ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดของจังหวัดปทุมธานี หรือสามารถแบ่งพื้นที่เป็นสองส่วน ที่ผลิตหรือที่แปรรูปแบบนี้ก็ได้นะครับ ขอบเขตพื้นที่การเลี้ยงปลาสลิดบางบ่อ ครอบคลุมพื้นที่สี่อำเภอของจังหวัดสมุทรปราการ ได้แก่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ อำเภอบางพลี อำเภอบางเสาธง และอำเภอบางบ่อ ขอบเขตพื้นที่การแปรรูปปลาสลิดบางบ่อ ครอบคลุมพื้นที่ทั้งจังหวัดสมุทรปราการ เหล่านี้จะเป็นภาพตัวอย่างการยื่นข้อมูลเข้ามาในหน้านี้นะครับ และหากมีข้อมูลมากเกินกว่าช่องที่กำหนด สามารถทำเครื่องหมายถูกในช่องเพิ่มเติมครับ บริเวณด้านล่างขวามือในช่องของหัวข้อนั้น และใช้ใบต่อที่เรียกว่าสชสิบสอง แนบหลังสชศูนย์หนึ่ง ได้เลยครับ การแนบเอกสารง่ายนิดเดียว แค่พิมพ์ข้อมูลเพิ่มเติมในแบบสชสิบสอง ครับ